นี่ครับ ดอก
ขาเพิ่น
ครับ
สามดอกเลยจ้าหม่องนี้ อ้าวเห็ดผึ้งแดงข้ามจ้าพี่น้อง อุ้ยขาจะเป็นเตี่ยเนาะ
ครับหมุนหน้าหมุนหลังอยู่นี่แหละมื้อนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า พี่
เสร็จแล้วเอาบ่เห็นในดอกนี้
บ่
เอาใกล้ชิดเลยครับเบื้องหลัง
สองดอกสวยๆเบิ่งท้อง
หลังกับเบิ่งคือกันในลักษณะ
โอ้ นี่จ้าขาเตี้ยๆจ้าพี่น้องอ้วนๆจ้าจุ่มงามเพิ่น
เอา เห็ดละโงก
เห็ดละโงกเหลืองจ้า
วันที่3 ธันวา
จุ่มงามเพิ่นจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีคร
สัวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า
บ
มาพ้อกับน้องหนึ่งกับไอวินวินจ้า
สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาพบพ้อกันในเช้าวันศุกร์นะครับศุกร์ที่3 ธันวาคม 2564นะครับเนาะ วันนี้ก็ตรงกับวันแรม14ค่ำนะครับเดือน12ครับปีฉลูอยู่ครับเนาะ สวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาทุกท่านครับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่และก็ผู้เขามาเบิ่งทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็อุณหภูมิ17องศาแล้วครับมื้อนี้หนาววันหนึ่งมื้อนี้
หนาวอยู่จ้าน้องหนึ่งใส่เสื้อแขนยาวมามื้อนี้
มื้อนี้มองได้ไหมได้พิกัดได้ก็ ถ้าติดตามเมืองไทยคลิปคือเก่าด้วยครับทุกท่านครับเอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับไปเบิ่งเห็ดนำกันครับสิมีเห็ดหยังเนี่ยในวันที่3 ธันวาคมนี้ครับ ไปครับ นี่แหละครับเข้าไม้แหลกมากก็มาเบิ่งเห็ดเผิงกันนะครับเนาะ มาเห็ดเผิงคาลายเห็ดเผิงทั่วไปกันครับ ไปพี่น้องไปลุ้นน้ำหนึ่งนะครับดอกแหลกแหกมานั่นหนึ่ง
หลังแตกเรียบร้อยจ้า
เผิงคาลายครับ
จ้า จ้าดอกที่สอง ดอกงามอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นทำเป็นสีนี่มันแห้งละ
ฝนตกฝนเพิ่งหยุดวางวันที่30นี่นะครับ30พฤศจิกาครับ อากาศสภาพทั่วไปครับหมอกลงหลายแล้วครับมื้อนี้
จูมมันจูมเพิ่นเนาะ เริ่มแล้วจ้ะเริ่มแตกคือกันแล้วนะ จูมเพิ่นจ้า
สร้างดอกบ่
จ้ะ จูมงามเพิ่นจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
มีหลายท่านถามว่าขมบ่น้องหนึ่งนี่
บ่ขมจ้ะ
สังเกตเบิ่งขาก็ได้เนาะ
จ้ะขาลายอยู่ของบ่ขมเด้จ้ะ
ขาสิตันได้ครับนี่แล้วก็รสชาติดีนำครับ ยำกึดๆเลยครับ โดยเฉพาะดอกจุ่มๆอยู่สุดยอดเลยเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ จ้ะอีกดอกหนึง เป็นจูมจ้ะว่าหันเอาบานเนาะ
เห็ดเผิ่งข้าวดงดอกแรกเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
หลังจากเมื่อวานขึ้นเขาเนาะเมื่อวาน
จ้ะ
วันนี้บ่ได้ขึ้นเขาครับ
มาเอาดอกใหญ่ๆเพิ่นจ้ะวันนี้เฮ็ดผึ้งข้าวดง
น้ำหมอกของแท้เลยครับ น้องหนึ่งอยู่ในเงาไม้
อุ้ยจุ่มเพิ่นตัวนี้ ใช่ล่ะก็ออกบ่ได้ไอ้วิน
พอดีนะจำนี่เนาะ
จ้ะ
ท้องเป็นสีน้ำตาลเลยครับ แต่ว่าแกงข้าวพริกข้าวเกลือดีเป็นหยังจำ เฮ็ดหยังน้องหนึ่งทางนั้นบ้าน จะเฮ็ดเพิ่งขาลายน้ำน้องหนึ่งครับ
จ้ะพี่น้อง เริ่มมีแต่ดอกใหญ่ๆแล้วจ้า
พี่น้องแพ็คคู่อีกแล้วนะน้องหนึ่ง
จ้า
มันไข่ดอกแรกบ่มื้อนี้
ดอกแรกเลยจ้ะสิพาไปเอาเห็ดผึ้งข้าวดงจ้าบัดนี้ เอาเห็ดผึ้งข้าวดงจ้าบัดนี้ โอ้ โอ้
ตอนนั้นมันหมูวะนะ
แม่นจ้ะ
ครับหมู เป็นเสือนะครับเนาะ
จ้าเห็ดผึ้งข้าวดงอีกจ้ะ
ทองขาวงามนะตัวนี้
จ้ะ
ครับจูม ของเสียบประจำป่า
จ้า
สิมีแต่รุ่นนี้บ่น้องนี่
แม่นจักพี่น้องเอ้ย
อากาศเย็นแห้งแล้วเนาะครับ
จ้ะ
เย็นแบบแห้งแล้วครับ เนาะ เห็ดละโงก
เฮ็ดละโงกเหลืองจ้ะ
วันที่3 ธันวา เห็ดละโงกก็
เฮ็ดผึ้งข้าวดงจ้ะ
สวยงามเองครับ เห็ดหยังนะน้องหนึ่งบาน
เห็ดกอใหญ่จ้ะ
ก็ใหญ่ก็ยังมีอยู่ครับ แต่ว่าคาดว่าสิออกไปไหนได้เนาะ
จ้า สิเริ่มออกที่เห็ดกอนี่ล่ะจ้ะบัดนี้
พวก กันเห็ดเผิงว่ายแล้วก็สิเหลือแต่เห็ดกอนี่แหละครับ พอได้เล่มเนาะครับเนาะ เห็ดกอแล้วก็
อ้าวขาหลุดครึ่งหนึ่ง
มีดอกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
บานแล้วล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ยบานนี้ สิเบิดอีหลีแล้วละเฮ็ดบาด
ละ เนาะ <laughs> ครับ หลังเริ่มแตกแล้วนะหนึ่ง
เขาอีกจ้ะ
แต่ว่าท้องยังงามขาวดีอยู่ครับ จูมก็ยังมีนะน้องหนึ่ง
จ้า
เป็นรุ่นเป็นขึ้นไหนหยาคือผมเว้าหลายคลิปแล้วล่ะครับเพราะว่า เชื้อเห็ดมันบ่ได้เกิดพร้อมกันนะครับ เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปครับ
เห็ดผึ้งไข่จ้ะ
ยังมีเนาะ หนึ่ง
จ้า มีอยู่ขาเตี้ย
แต่ว่าดอกก็ยังแข็งงามรสชาติดีคือเก่าเนาะ
ๆจ้า เห็ดผึ้งไข่จ้ะยังดอกหนึงหม้องนี้
ครับเอาเห็ดผึ้งไข่แล้วก็
เห็ดผึ้งเขาอีกจ้า
ข้าวดงเนาะ
จ้า
ครับ ดอกงะ
หลังแตกแล้ว
ดอกสีครีมงามๆเลยพี่ดอกนึง ยังอีกบ่
ยังอยู่จ้า จ้าดอกน้อยเพิ่น อีกดอกหนึงจ้า อู้ยบ่ได้ขาจ่อยเนาะไอ้วินอยู่เลิกหลาย พี่ อ่ะ จ้าจุ่มงามเพิ่น นี่จ้าขาเตี้ยๆจ้าพี่น้องอ้วนๆ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ นี่ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ
อาเตียแล้วเนาะ
จ้ะ จ้าอีกดอกหนึงจ้ะเห็ดผึ้งข้าวดง
น้องหนึ่งพออีกแล้วว่าน้องหนึ่งทั้งนั้น เพราะว่าแยกกันหานะครับ คนหนึ่งพอก็เอิ้นกันครับ
จ้า
เป็นข้าวดงอีกเนาะ
แม่นจ้ะ
บางหม่องเพิ่นเอิ้นเห็ดเผิงหวาน
แม่น
เผิงอีมุมเผิงจิก หลายชื่อครับ ขึ้นมาหลายเติบแล้วเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้มาสองตาอยู่ครับแต่ว่าตาหนึ่งอยู่รถพุ่นนะครับ เป็นจังไดก็จังทะลุนเบิ่งครับไปเรื่อยๆครับดอกหนึ่งน้องหนึ่งบ่เห็นเหมือนกัน
แปลนโพดจ้ะน้องนึงมัก อ้าวมื้อนี้มาเริ่มเฮ็ดผึ้งข้าวดงนี่แล้วเนาะไอ้วินเนาะ
ก็ถือว่ามันยายกันครับบ่เป็นหมู่แต่ยายเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
มีเพิ่นอีกครับมองกระตาเพิ่น นี่ครับ ดอก
ขาเพิ่น สวยๆเลยจ้ะ เห็ดผึ้งไข่จ้ะ
จุ่มสวยๆเลยเนาะ
จ้าจุ่มหนึ่ง เห็ดผึ้งข้าวดงจ้ะ จ้าเห็ดผึ้งเขาจ้ะ
ข้าวดง
จ้า
ไก่ตานี่มื้อนี้
อีกดอกนึงจ้ะ
มานำกันกับเห็ดปองทองเลยเนาะ
จ้ะ
จุ่มหนึ่งครับ
สามดอก จังสีเป็นส่งๆอยู่พี่น้องมื้อนี้ เอาขาเครื่องหนึ่ง แก่เบิ่ละเฮ็ดก็ได้ ได้เครื่องหนึ่งก็เอา
แต่แกงเสียไปได้นี่เนาะ
จ้า
ครับ
พี่น้อง
ครับ
นี่จ้า พี่วิ่งไปพาน้องหนึ่งดู จ้า
นี่ปลาลูกโคก <laughs> ดีตั้งแต่วันที่1นี่เนาะมาเอาเนาะ
จ้า
เพราะวันที่2 วาน
เอ้าขาหลุด
ขึ้นเขาครับ แต่วันที่1ธันวาดอกก็เริ่มใหญ่เริ่มบานแล้วครับ
พี่วิน
เปิดน้ำหนึ่งเปิด ปลาได้ครับบ่แม่นเปิดแนวอื่น
จ้า พวกอีกจ้า
มองได้ละ
อันนี้
เปิดอีกเปิดอีกเคลียร์พื้นที่แล้วได้ครับจึงเปิด ครับ รสชาตินี่แซ่บคือเก่าเนาะน้องหนึ่งคัน
จ้า
อันนี้เป็นเข้มข้นคือเก่าครับ ถึงท้องที่สีน้ำตาลแล้ว
อีกดอกนึงไอ้วิน
ครับ เป็นมุมสูง
เกิดในป่ารกๆ
ไก่แล้วบ่ตาเฮา
ใช่แล้วจ้ะ
โอ้ยสิได้เริ่มตาใหม่แล้วล่ะครับจักหน่อย บ่เห็นครับเป็นขอบบ่แตก คาดว่าสิรอบสุดท้ายของปีนี้แล้วนะ
จ้า อ้าวขาตัดให้เลย อีกดอกนึงจ้ะ
เปิดอันนี้ปลาละโคกคือเก่าครับ
นี่จ้าตัวนี้สวยๆเลยเปิดทองเพิ่น เอาอีกจ้า จ้าอีกดอกนึง
ขา นี่แหละครับคันอยู่ใบไม้หกใช่แล้ว
พี่อีกไอ้วิน เด็กสองดอก
เดี๋ยวสิพายาง ได้เรื่องนึง ครับใกล้ชิดเลยครับเบื้องหลัง
สองดอกสวยๆเบิ่งทอง
หลังกับเบื้องคือกันในลักษณะครับ
โอ้ จ้ะงามๆเลย
เลี้ยงข้ามดอกแรกของวันที่3
อุ้ย ดอกได้แต่ดอกขาบ่ได้ อ้าวเฮ็ดกับข้อยขีดกระเดือนบ่พี่น้องอยู่นำกัน
ก็สิว่าแม่นควายจีนูนดอกเนาะ นี่ครับ จะควายอิหยังดอกครับผมบ่เคยมาขุดจักเทื่อมันก็ไปคักแต่อิหยังอยู่ในหันหนึ่ง
เฮ็ดจ้ะ
เฮ็ดหยัง
เพิ่งเข้า
เพิ่นเข้าทุ่งบ่
จ้า
ไปครับหมุนไปเอาน้ำหนึ่งครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อใหญ่พี่น้องครับ หลังสีน้ำตาลนะครับ
จ้าเพิ่นแห้งแล้วจ้ะ
ครับหมุนหน้าหมุนหลังอยู่นี่แหละมื้อนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า พี่
ใช่แล้วเอาบ่เห็นในดอกนี้
บ่
พูดครับ น้องหนึ่งเก็บ
เดี๋ยวเอานี่เฮ็ดไว้ก่อน นี่บ่
ยายเนี่ยนี่แหละครับมื้อนี้
โอ้ย อ้าวเฮ็ดผึ้งแดงข้ามจ้าพี่น้อง อุ้ยขาจะเป็นเตี่ยเนาะ มันได้อยู่โกนอยู่ข้างในอยู่จ้ะ
โกนไม่มีหนอน
จ้ะ
เป็นหนอนแมงใหม่เด้อบ่แม่นหนอนแมงวันเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
หนอนเห็ดนี่ครับ
หนอนเห็ด
อลังการ
เห็ดแดงหนายักษ์ <laughs> เบิ่งขา แข็งดีอยู่เนาะ
แม่น ครับ
สามดอกเลยจ้าหม้องนี้ จ้ะ
พี่น้องก็มาหลายเลยครับมื้อนี้จึกเสียงรถเสียงหยังนะครับเนาะในป่า มันเป็นหยังครับมันไผมันมันนั่นหนึ่ง
จ้ะ อยู่นี่สองดอก
ไปละ
เลือดเปิดเลย
เอ้ยครับยางมันเป็นหนึ่ง
สองดอกเลยจ้าตรงนี้
มันไผมันมัน ดอกทองขาวก็มี
จ้ะ
เต็มตาแล้ววะ
จ้ะพอดีมันเลย
สิหล่นเลยนี่ ครับดอกบานเนาะ
โอ้ยงามอยู่ได้ไอ้บิน ขอบยังขาวๆอยู่นี่
ครับพี่น้อง มาหาอันนี้หลายคือกันครับ
หากินหาอย่างเนาะ
แม่น ขอบคุณครับ มาแล้วนะครับบ้านตอนนี้ก็เวลา 9:37แล้วครับ ครับตะเวน สิได้พาพี่น้องออกเมื่อแล้วเพราะว่าน้องหนึ่งจะไปพาน้องหนึ่งไปธุระนำอยู่มื้อนี้ครับ
จ้าน้องหนึ่งก็สิไปส่งเห็ดอีกแล้วจ้ามื้อนี้
ครับ
นี่ละจ้าเห็ดเฮา ส่วนมากสิเป็นเห็ดผึ้งข้าวดงจ้า ก็มีบานแหน่จูมน้ำเนาะจ้าก็สิบานหลายกว่าอยู่จ้าพี่น้อง
เต็ม พูนก็ตายเนาะมื้อนี้
จ้าก็ถือว่ามันอยู่จ้า
มีทุกขนาดทุกไซส์ครับมื้อนี้
จ้า
เห็ดแดงกอก็มีจักดอก
เห็ดแดงกอมีดอกหนึ่ง <laughs> แดงหนากะดอกหนึ่งเอาเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้สำหรับคลิปวันที่3 ธันวาคมก็ได้เพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับใบวินวินเด้อจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าว่ามื้ออื่นน้องนึงสิพาไปหาเห็ดหยังเนาะจ้าเพราะว่าเห็ดก็เริ่มบานแน่แล้วเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
นะครับพอได้อยู่ได้กินครับ เหลือกินก็ขายนำครับ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ กระตาที่สองบ่ได้ทำงานเลยครับ ก็สิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ออกเมื่อบ้านแล้วครับบ้านไปส่งเห็ดนะครับสำหรับท่านที่สั่งไว้ ก็ถ้ารอรับนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม